เติมสีเขียวให้แผ่นดิน เพิ่มสีเขียวให้พอร์ตคุณ พบกันในงานเริ่มต้นที่หัวใจ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ณ โรงภาพยนตร์สยามภาวลัย สยามพารากอน พบเหล่ากูรูเติมเต็มความรู้การลงทุนตลอดงาน รายได้มอบให้มูลนิธิดินดีน้ำใสแห่งประเทศไทย ร่วมปลูกป่าห้วยขาแข้งมรดกโลก มาร่วมทำความดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สนใจโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม
ครับ สวัสดีครับม่อนครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตลาดหุ้นในวันนี้
ก็จริงๆก็วันนี้พอดีเมื่อกี้นั่งเรียนหนังสืออยู่
จ้ะ
นะครับ แต่ก็ได้ตามตามหุ้นอยู่บ้างนะครับก็
ค่ะโอ้เมืองไทยลิสซิ่งโอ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 ย
ใช่เห็นไหม
อ้าว
อ่า
ยกน้ำให้เลย
สนุกสนานนะมา
<laughs> ยกแก้วยกแก้ว
<laughs> ครับไม่เสียแรง
ขายยังขายยังพี่กันน่ะ
ยังเลยพี่เป็นพวกถือยาว
โอ้ถึงยี่สิบห้าบาทชัวร์นะ
เอาโหมันก็อาจจะ
เอาด้วยเอาด้วย
อ่าเราก็เป็นพวกถืออย่างเงี้ยมันมันคือมันยังหาหุ้นดีเข้าไม่ได้ก็ถือตัวจะจะจะทิ้งตัวดีไปซื้อตัวไม่ดีทำไมใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวทิ้งตัวดีไปติดตัวไม่ดียุ่งเข้าไปใหญ่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะพูดถึงอ่ะ
เออ เออน่ะน่ะต้นทุนเท่าไหร่นะ
โอ้โหมีมี
ของพี่กันอ่ะ
มีทุกต้นทุนเลยครับมีตั้งแต่สิบห้าสิบสิบ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบห้า
เหรอ
สิบหกมีหมดทุกต้นทุนที่มันลง
แล้วมีต้นทุนตรงนั้นกับเขาเปล่าห้าบาทห้าสิบอ่ะ
ตรงไหน อ๋อมีครับมีครับมีมีอ๋อลูกค้านะไม่ใช่ผมนะลูกค้า
อ๋อมีด้วยเหรอ
ตัวผมไม่มี
เออคิดว่ามีเพราะว่าพี่นันเซียไซรัสเป็นคน underwrite นี่
ใช่ครับใช่
อืมต้องมีสิ
โอ้มันเขาไม่ได้ให้พนักงานนะพี่
โอ้เหรอพี่โถเอ้ยคิดว่าพี่กันได้ห้าบาท
ครับ ครับ ไม่ต้องพวกพี่แบบพวกซื้อแพงได้ไฮโซ
อ๋อเหรอไฮโซซื้อของแพง
อ่า ใช่บางครั้งหุ้นจองมันก็ดีหุ้นจองแต่ว่าจริงๆถ้าจะรวยมันต้องต้องซื้อจากในตลาดถึงจะได้เป็นกอบเป็นกำถูกไหมต้องซื้อแบบนะ
ค่ะ เออเออเออ คุณจองได้
ลูกค้าก็
หมื่นสองหมื่นกันเนาะ
เออมันไม่น่า
อืมไม่ได้เยอะไม่ได้แยะอะไร
ถูกแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยลูกค้าที่รวยเนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดจากการช้อนแล้วติดทั้งนั้น
อ่ะ ช้อนทิศช้อนเงินช้อนทอง
ครับถ้าสังเกตได้เมืองไทยได้ซิ่งลงมาสิบเจ็ดช้อนโอ้โหเราลงมาสิบหกเลยทีนี้
โอ
แต่รวยเพราะช้อนนะรอบนี้ต้องบอกอย่างนี้
้ย ค่ะค่ะรวยเพราะช้อนกันพี่กันช้อนสิบสองบาทสิบห้าบาท
ครับ มาเรื่อยๆอ่ะเราก็ recommend กันมา
สิบหกบาท ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดบาทนะจ๊ะนะจ๊ะ
อ่า ใช่
เอ
อืมก็ recommend ตั้งแต่งานไหนมาเรื่อยๆอ่ะใช่ไหมพูดถึงของม่อน
จ้าจ้า เออตัวเดียวเอาอยู่
ที่เดียวเท่านั้น
ตัวเดียวเอาอยู่ตั้งแต่ปีนู้นวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกาปีที่แล้วแล้วแล้วอีกนะใช่ไหมสองแล้วเปล่าพี่
ครับ ฮะ เอาเหรอนี่เอ๊ะใช้งานเกินปีแล้วเนี่ยเพิ่งรู้ตัว
<laughs> ค่ะ
เพิ่งรู้ตัวก็ตอนนี้ตลาดหุ้นก็เป็นเป็นอย่างนี้นะครับผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องไปไล่ราคาหรืออะไรนะครับเป็นลักษณะของการที่จะสลับลงไป
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
สิ่งริส ความเสี่ยงที่มาเนี่ยจะมาจากต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับในเรื่องของก่อการร้ายในเรื่องของเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไหมนะครับงั้นนะเราต้องเตรียมรับในเรื่องของของทางต่างประเทศมากกว่าส่วนในประเทศไม่ได้มีอะไรฉะนั้นข่าวอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยต้องเราคือผมว่าเป็นจังหวะซื้อลงมาเราก็ซื้อซะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นเป็นลักษณะของสลับฟันปลาขึ้นไปอย่างนี้
อืม ค่ะพี่
ครับ
ตกลงก็ ตกลงพี่กันจะให้อะไรยังไง งงๆไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้อะไรครับอ๋อหุ้นยังไม่ให้ครับหุ้นยังใช้ตัวเดิมครับยังยังถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
อ๋ออ๋อ ค่ะ ค่ะ แต่ตลาดพี่กันก็มองว่าน่าจะ stable หรือยัง หรือว่ายังผันผวนคะ
ก็ยัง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 ขึ้นลงอย่างเงี้ยครับยังยังผันผวนอยู่อย่างเงี้ยครับแต่ถามว่าลงแรงๆมีไหมคงคงไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเดี๋ยวธันวาก็จะเป็นเรื่องของ
อ๋อมีขึ้นมีลง ค่ะ
แอล ที เอฟที่จะเข้ามาทยอยซื้อนะครับ
อืมอืมอืมใช่ จะเห็นเขาดักซื้อไปสองวันแล้วนะ วันละสองพันสองพันสถาบันน่ะ
อ่าเมื่อไหร่ลง อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นก็เหมือนกันนะลงแรงๆทีมก็ซื้อทีนึง
อ๋อ กะกดอีกรอบซื้ออีกรอบเหรอเนี่ย
ไม่รู้ผมไม่ได้
ปีที่แล้วเห็นเขากดกันอย่างนั้นนี่
กายกดให้
พอธันวาปั๊บกดเปี้ยงซื้อปั๊บเลยอะไรเงี้ย
<laughs> เอามาเราก็ต้องเหลือช็อตหนึ่งเอาไว้ช้อนตรงนั้นใช่ไหม
เออเห็นเห็นอยู่ เห็นอยู่ เอางั้นอีกเปล่านะ
อืม อันนี้ต้องมาคอยดูนะครับแต่ว่าหุ้นหุ้นเอยที่น่าสนใจอ๋อเดี๋ยวขอขออนุญาตม่อนว่ามีเรื่องส่วนตัวนิดนึงว่า
อืม อ๋อเชิญเชิญส่วนตัวส่วนตัวเปิดเผยเอา
<laughs> ลืมลืม วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์ครับ
อ่าที่ไหนที่ไหนคะ
Set in the City Paragon ครับ
ค่ะ อืม
ไปพูดที่ Set in the City Paragon สี่โมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็น นะครับงาน
อ่าค่ะ
Set in the City Paragon สี่โมงครึ่งถึงหกโมงเย็นเสาร์นี้พบกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หุ้นเด็ดก็ก็เตรียมไว้ให้แหละแต่รู้สึกเอ๊ะมันมันมันขึ้นขึ้นอยู่เรื่อยเดี๋ยวหาให้อีกทีนึง
เอาตัวเดียวให้เขาซื้อต่อเราไปเลยไหม ไม่ต้องเอาตัวไหน
<laughs>
เอาตัวนี้แหละ
เออก็ก็พื้นฐานมันยังได้อยู่เดี๋ยวอาจจะต้องดูต่อ
เออ พวกเรามาสิบหกบาท เขาไปซื้อต่อยี่สิบบาท
นาน
โอเคอะแล้วก็ก็ได้ส่วนต่างอีกห้าบาทไง
อืมโอเค
พี่บอกยี่สิบห้า
อ่าไม่เป็นไรถูก <laughs> ซื้อแล้วขายแล้วขึ้นไม่เป็นไรถือว่าทำบุญไป
<laughs> สาว เออ
<laughs> ถือว่าทำบุญไป
<laughs> ค่ะ
นะครับก็ชวนแฟนๆของม่อนไปฟังกันด้วย
ค่ะค่ะเอาใครได้เมืองไทยก็
ครับ
เฮ้ยไปเชียร์ไปเชียร์ให้คนซื้อเมืองไทยกันต่อ นะฮะ
ครับให้ให้ให้ไปให้กำลังใจกันไปเชียร์กันครับ
บอก บอกพี่กันพี่กันไปเชียร์เลยนะเมืองไทยไปเชียร์ต่อบนเวที
<laughs> รู้หมดแล้วสิพอพอจะไปขยับไปไหนก็รู้เลยเนี่ย
<laughs>
บางครั้งไม่ขึ้นเวทีไม่ต้องพูดเลยรู้เลยพี่การมาเมืองไทย
อ๋อ ไม่ต้องคือตัวอื่นเขาไม่ฟังนะพี่การเคลียร์เมืองไทยอย่างเดียว
listing ใช่ครับใช่ตัวเดียว
อ๋อ ค่ะ
งั้นก็ฝากด้วยนะครับส่วนตลาดหุ้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไม่ต้องรีบถ้าใครไม่มี
ค่ะค่ะ ค่ะ
หุ้นหรืออะไรก็รอรอช้อนได้ส่วนกลุ่มเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มแบงก์ก็ก็รอผลประกอบการออกก่อนดีไหมใช่ไหม quarter สี่
นี่เคแบงค์โดนกดหนักเลยพี่
ครับแต่ถ้าชอบช้อนๆก็ชอบ K-Bank ก็ยังชอบอยู่
โอ้ยนี่นี่นี่พี่กันก็บอกว่าต่างประเทศถือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไทยแลนด์ถือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ เอ็น ดี วี อาร์ กดลงมาโอ้ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
เอ็นวี ดี อาร์ ฮะ อืม
เนี่ยเขาโดน เอ็ม เอส ซี ไอ ลดน้ำหนักการลงทุนด้วย
อ่า
นี่ผู้บริหารเขาเคลียร์เมื่อกี้แถลงข่าวที่ที่แบงก์มา
ครับ ครับ
อืมเอาไงพี่จะเอากับเขาอีกเหรอ
เอาแบงค์แหมประเทศถ้ามันเอ่อ จี ดี พี มันกลับมันก็กลับกับแบงค์นี่แหละ
เหรอ
ครับธีมปีหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวไว้คุยให้ฟังนั่น
เออเออเออนานนานนาน
อ่า
เมืองไทยอย่างเดียวพอแล้วจะไม่ต้องไปฟังอย่างอื่นเขาจ้ะ
ใช่สำหรับรายการม่อนต้องจัดเด็ดเด็ดหนึ่งตัวเสมอ
อ๋อ รอเด็ด
เพราะว่าม่อนบังคับครับ
มาเลยค่ะบังคับอ่ะอ่ะได้ค่ะพี่กัน
ครับผมครับได้ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ